สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กลุ่มอาจารย์วารสารมธ.ออกแถลงการณ์ขอรัฐบาลยกเลิกพรก.ฉุกเฉิน ลิดรอนสิทธิเสรีภาพสื่อ จากกรณีรัฐบาลออกข้อกำหนดฉบับที่ 29 ตามพรก.ฉุกเฉิน ให้อำนาจสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช.จัดการกับเฟคนิวส์โดยเฉพาะการเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ โดยให้ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตระงับ IP address ทันที และให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินคดีต่อไป เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ทางเพจ JC ธรรมศาสตร์ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า แถลงการกลุ่มอาจารย์คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เรื่องขอให้ยกเลิกการประกาศใช้พรก.ฉุกเฉิน ที่ริดรอนสิทธิเสรีภาพทางการแสดงความคิดเห็นของประชาชน และการทำงานของสื่อมวลชน นับตั้งแต่มีการประกาศข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ฉบับที่ 27 ข้อที่ 11 ลงวันที่ 10 กรกฎาคม 2564 และฉบับที่ 29 ลงวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 อันมีใจความสำคัญไม่ให้ประชาชนและสื่อมวลชนได้แสดงความคิดเห็นที่อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงอย่างชัดเจน ดังนั้นเพื่อธำรงรักษาไว้ซึ่งเสรีภาพในการสื่อสารอันเป็นพื้นฐานสำคัญของสังคมประชาธิปไตย คณาจารย์ดังรายชื่อแนบท้ายของแถลงการณ์ดังนี้ ประการที่ 1 ข้อกำหนดดังกล่าวปรากฏเจตนาชัดว่า รัฐบาลต้องการควบคุมการแสดงความคิดเห็นของประชาชน และการทำงานของสื่อมวลชน ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารผ่านการกำหนดโทษสำหรับการส่งต่อ ข้อความอันอาจจะทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว ซึ่งการกำหนดให้การกระทำเหล่านี้มีความผิด เป็นการตีความถ้อยคำอย่างกว้าง กำกวม ไม่ชัดเจน และเปิดโอกาสให้การพิจารณานั้นอาศัยเพียงดุลพินิจของรัฐบาล และเจ้าหน้าที่รัฐมากเกินสมควร จนอาจจะกล่าวได้ว่าเมื่อไม่มีหลักเกณฑ์ที่แน่ชัดว่าการกระทำใดบ้างที่เข้าข่ายการกระทำความผิดตามข้อกำหนด รัฐบาลก็สามารถชี้ว่าการเผยแพร่ข้อมูลใดเป็นการสร้างความหวาดกลัว และใช้อำนาจในการลงโทษผู้เผยแพร่ข้อมูลเหล่านั้นโดยทันที ประการที่ 2 การออกข้อกำหนดเช่นนี้ ย่อมขัดต่อสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชน ที่ได้รับการรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ขัดต่อหลักสากล อันว่าด้วยสิทธิมนุษยชนด้านเสรีภาพในการแสดงออก และขัดต่อหลักการทำงานโดยอิสระของสื่อมวลชนอย่างชัดแจ้ง อีกทั้งยังเป็นการใช้กฎหมายและบทลงโทษอย่างริดรอน บีบบังคับ รวมถึงจำกัดการทำงานของสื่อมวลชนมากเกินสมควร โดยไม่ได้มุ่งคุ้มครองสาธารณประโยชน์แต่อย่างใด ประการที่ 3 ท่ามกลางวิกฤตโรคระบาดที่ยังคงทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง การตรวจสอบแสวงหาข้อมูลเท็จจริง และเผยแพร่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องอย่างตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขผู้เจ็บป่วย ผู้เสียชีวิต ปัญหาการบริหารจัดการ หรือปัญหาด้านการรักษาพยาบาล ถือเป็นภารกิจที่จำเป็นอย่างยิ่งของสื่อมวลชน แม้ข้อเท็จจริงเหล่านั้นอาจจะทำให้เกิดความหวาดกลัวในสังคม แต่ก็เป็นเพื่อให้สังคมได้รับทราบข้อมูลอย่างรอบด้าน อันจะนำไปสู่การร่วมกันหาทางออกให้ภาวะวิกฤต และขับเคลื่อนสังคมบนพื้นฐานของข้อมูลข่าวสารที่จริง ที่ได้รับการคัดกรองแล้ว ประการที่ 4 หากรัฐบาลมีข้อกังวลเรื่องการส่งต่อข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จหรือ เฟคนิวส์ ในช่วงวิกฤตนี้ ขอเรียกร้องให้มีการบังคับใช้ข้อกฎหมายเท่าที่มีอยู่ เช่น ประมวลกฎหมายอาญา ในส่วนของการดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาท และอื่นๆอีกมากมาย สร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมว่า รัฐบาลศรัทธาในความเที่ยงธรรมของระบบตุลาการ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาข้อกำหนดเพิ่มเติมแต่อย่างใด และประการที่ 5 นอกจากความจำเป็นของรัฐบาลในการสร้างหลักประกันการทำงาน โดยอิสระแล้ว ปราศจากอำนาจการบีบบังคับสื่อมวลชนแล้ว ในภาวะเช่นนี้ นับเป็นโอกาสที่ดี ที่รัฐบาลจะส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อให้แก่ประชาชน ผ่านการมอบอำนาจให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบข้อมูลและออกแถลงข้อเท็จจริงเพื่อตอบโต้ข้อมูลเท็จ รวมถึงการสนับสนุนให้ประชาชน ใช้วิจารณญาณในการรับฟังข่าวสาร เพื่อยกระดับการรู้เท่าทันสื่อ ในระบอบประชาธิปไตยมีเสรีภาพในการสื่อสาร ข้อเท็จจริงย่อมทนทานต่อการตรวจสอบขัดเกลาเสมอ ทว่าความพยายามของรัฐบาลในการปิดกั้นข้อมูล ด้วยการข่มขู่ผ่านกฎหมายและบทลงโทษ ที่มีค่าเท่ากับการขัดขวางสาธารณะ ในการตรวจสอบข้อเท็จจริง ดังนั้นขอเรียกร้องให้รัฐบาล ยกเลิกข้อกำหนดฉบับที่ 27 ข้อที่ 11 และฉบับที่ 29 โดยทันที ด้วยความสมานฉันท์ วันที่ 1 สิงหาคม 2564 ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ